เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชาว YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota Altis เป็นรถบ้านแท้ๆครับไม่ใช่รถแท็กซี่นะครับรถบ้านแท้ๆเลย หมวดเลขทะเบียนเดิมๆนะครับไม่ใช่หมวดจดใหม่กับราคาสุดคุ้ม สี่หมื่นสองพัน บาทครับรถบ้านสภานี้คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับ กันได้สบายๆอึดทนครับรุ่นนี้ สามารถดูรถได้ที่ Toyota Bus นะครับ Toyota Bus เป็นรถเทิร์นของ Toyota Bus ครับ สภาพดีแน่นอนครับ Toyota Bus ชัวร์ๆเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าภายในเบาะหนังเบาะคนขับมีตำหนิบ้างครับแต่เบาะอื่นก็ยังสวยแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ คุ้มๆครับ สี่หมื่นสองพัน บาทนั่นเองฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาและซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวอ่างนะครับเดิมๆรอยพับจากโรงงานอยู่ครบสีบางๆครับไม่มีชนหนักไม่มีซ่อมสียางอะไหล่ก็มีให้ ห้องเครื่องเดิมเช่นกันอาจจะมีเปื้อนฝุ่นกันบ้างครับเข้าล้างหน่อยก็สวยเข้าคาแคร์หน่อยสวยปิ๊งคานหน้าตะเข็บซ้ายขวาเดิมบ้างรอยพับรอยอาร์คอยู่ครบ ไม่มีรอยชนหนักนะครับสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับพิกัดดูรถอยู่เส้นกาญจนาเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ไมล์สองแสนประมาณสองแสนแปดนะครับไมล์สองแสนแปด สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ